สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดอน สอนระเบียบเผยปมความจริงหลังลือถูกทิ้งอยู่วัด หรืออดีตนักร้องดังฉายาแมวเก้าชีวิต ดอน สอนระเบียบ ถูกส่งตัวมาอยู่ที่ศูนย์วัดพระบาทน้ำพุหลังถูกบุตรภรรยาทอดทิ้งไม่มาดูแลด้านทางวัดแจงแล้วไม่เป็นความจริงเผยครอบครัวอีกฝ่ายแค่มาทำบุญจากกรณีที่ในสังคมออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพและข้อมูลของอดีตนักร้องดัง ดอน สอนระเบียบ ซึ่งปัจจุบันไม่สบายกำลังรักษาตัวโดยระบุว่าเจ้าตัวได้ถูกครอบครัวพามาปล่อยทิ้งไว้ที่ศูนย์วัดพระบาทน้ำพุของหลวงพ่ออลงกตและไม่มาดูแลอีกเลยนั้นทั้งนี้ในเวลาต่อมามีรายงานว่าทางด้านวัดพระบาทน้ำพุได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วโดยระบุถึงที่มาของข่าวลือว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางครอบครัวของนักร้องดังได้เดินทางมาทำบุญที่วัดก่อนจะเดินทางกลับไปโดยที่อดีตนักร้องดังนั้นไม่ได้ถูกทิ้งไว้ที่ศูนย์แต่อย่างใดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก นิวส์เฮดไลน์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ